พาพี่น้องเฮามาดังไฟ ใส่กระบองออยไฟจ้ะพี่น้องดังแบบง่ายๆจ้ะ สวัสดีจ้าพี่น้อง คลิปนี้พาพี่น้องเฮามาดังไฟจีข้าวโพดกินจ้ะ ได้ข้าวโพดมา ต้มเอามันกะแซ่บอยู่พี่น้อง แต่ว่า จีเอามันหอมกว่าแซ่บกว่าเนาะพี่น้องเนาะ มาดังไฟกันเลยจ้า ใส่กระบองพี่น้อง ดังไฟแบบโบราณให้พี่น้องเฮาเบิ่งก่อนมื้อนี้ ลูกชายเพิ่นบ่เคยเห็นพี่น้องเอ้ย ลูกชายข้อยสิบเจ็ดปี บ่ฮู้ว่ากระบอง เขาเฮ็ดมาจากอิหยังว่าซั้นถามแม่ แม่ซื้อมา ซื้อมาอันละสิบห้าบาทพี่น้อง มาไว้ออยไฟ นี่จ้ะ มันง่าย มันติด มันกับถ่านก็รวดเร็วดีเนาะจ้ะเนาะ ก็ใช้มีดฟันเทื่อละหน่อยจ้ะ ออย แต่กี้อยู่กับย่า เพิ่นก็พายกะต่าพากันไปหาเก็บขี้ตกเก็บอิหยังล่ะพี่น้อง ขี้ตกบ่แม่นอยู่บ่ อยู่ในโกนไม้น่ะพี่น้อง เพิ่นดังไฟใส่ คิดว่าเอาอันนั้นล่ะมาเฮ็ดกระบอง พี่น้องเราคอมเมนต์แหน่เด้อจ้าเด้อผู้ใดรู้ <laughs> นี่ อันละสิบห้าบาทก็ถือว่าพอซื้ออยู่พี่น้อง ใช้ได้โดนเติบจ้ะ ดังไฟ ยามมื้อเช้าก็นึ่งข้าวแล้วก็เฮ็ดกับข้าว ก็ใช้เตาถ่าน แก๊สก็มีอยู่ แต่ว่าข้อยเป็นคนมักลืมเป็น ตื่นขึ้นมา ถ้าค้างแก๊สแล้วมัน อันนี้ไหม้หม้อตลอดนะพี่น้อง นึ่งข้าวก็ตั้งเตาถ่านไว้ ใส่น้ำหม้อนึ่งหลายหลายจักหน่อย คันซั้นไหม้หม้อ ลางเทื่อคาขายของ ลางเทื่อไปรดสวนจั่งซี้ก็หลง อันนี้ก็สิอุ่นข้าวนำยามแลงพี่น้อง อุ่นข้าวแล้วก็จี่ข้าวโพด ยายเพิ่นมักกินกับข้าว แม่ข้อยนี่ล่ะพี่น้อง ก็เลยสิจี่ไว้ ปิ้งไว้ ให้หลานเพิ่นเอาไปส่งกินกับข้าวจ้ะ ก็สิบ่ตัดออกเบิด บ่ปอกเปลือกออกเบิดดอกจ้ะ ปอกออกจักหน่อย นี่ แถวอุบลแถวน้ำยืนนี่บ่ค่อยเห็นล่ะจ้ะคนเฮ็ด ผู้เฒ่า ข้อยซื้อมาแต่อำเภอเดชเด้อพี่น้องนี่กะบองนี่ มันของโบราณนะของหายาก จังหวัดอื่นอาจสิยังมีอยู่ แต่ว่าแถวนาแถวอันนี้มันบ่ค่อยมีกกไม้ เพิ่นเฮ็ดแน่นดีดีพี่น้องนี่ แต่เป็นเด็กน้อยปู่ป้ากับลุงเพิ่นพาไปนอนนาเด้อพี่น้อง เพิ่นก็สิไต่กะบองนี่ล่ะ บ่มีไฟหม้อแบตบ่มีเทียนเดะ ใช้กะบองนี่ก็คือจั่งแจ้งดีอยู่จ้ะ ไต่นอนนา ไปไต่เขียดเพิ่นก็เอาไฟกะบอง เว้าคือคนโบราณเนาะพี่น้องเนาะ แต่เป็นเด็กน้อยน้อยพู้นล่ะ <laughs> คือ อั่น ลูกชายข้อยสิบเจ็ดปีน้องเต้นี่ยังบ่รู้จักเลยกะบองเป็นจั่งใดว่าซั้น แม่ซื้อมาอ่อยไฟเพิ่นถามอยู่ เขาเฮ็ดมาจากอิหยังล่ะแม่ว่าซั้น ก็เลยมาถามพี่น้องเราคือกันนั่นล่ะ ว่าแม่นเพิ่นเอาในกกไม้นั่นล่ะเนาะจ้ะเนาะ จักกกอิหยังกกสะแบงกกกุงบ่ เพิ่นสิเฮ็ดเป็นโกนเป็นรูไว้แนวนั้นล่ะ ยามกลางคืนแนมไปนอนนาเห็นแต่ไฟเดะพี่น้องในโกนไม้น่ะ ยามเพิ่นไปเผาไว้มื้อสองมื้อพู้นบ่ เพิ่นจั่งไปดับเอา แล้วก็ขูดเอามาเฮ็ดกะบองหรือจั่งใดนี่ล่ะ ก็ผู้ใดเคยเฮ็ดเคยสัมผัสก็คอมเมนต์แหน่เด้อจ้ะเด้อ ว่าเพิ่นเฮ็ดจากหยังจั่งใดนะจ๊ะ พอให้รุ่นลูกหลานเราได้รู้จักแหน่ หายากแล้วจ้ะสำหรับอันนี้ ถ้าไปนอนนาไปอยู่นา ถ้ายังมีกะบองก็สิใช้กะบองนี่ล่ะพี่น้องคิดว่า สิบ่ใช้ไฟฟ้าดอก สิอนุรักษ์ของเก่าไว้นะพี่น้อง <laughs> แต่เถียงก็ยังบ่ทันมีอยู่ คราวเดียวก็ติดแล้วจ้ะ ดังไฟ ถ่านก็ได้ซื้อใช้พี่น้อง บ่ บ่มีเวลาเผาเองดอก บ่มีไม้ นี่จ้ะ เอาออกส่ำนี้ล่ะ ถ้าเอาออกเบิดมันก็ไหม้ มันบ่หอม เพิ่นมาขายให้สอบละสองร้อยถ่านก็ได้ สอบยูเรียใหญ่ใหญ่ ก็ถือว่าพอใช้อยู่ คือเราดังเทื่อเดียวเราก็ นึ่งข้าวนำ เฮ็ดกับข้าวนำจ้ะ มันได้หลายอย่างหลายตอน หลาย เฮ็ดได้หลายอย่าง เอาเหล็กปิ้งมาให้แหน่พ่อใหญ่ชัย
ใส่อีกแล้ว
<laughs> ใช้อย่างเดียว <laughs> เกิดมาคู่กันพี่น้อง <laughs> ใช้ ใช้แต่เลา มื้อใดเลาบ่ถูกใช้เลากินข้าวบ่แซ่บตั่ว เอาคือเอาต้นนี้มา เอาต้นสนิมมาให้ บ่เป็นหยังดอกพี่น้อง มันคาเปลือกมันอยู่ ข้าวโพดก็เต็มดีอยู่ อยู่นากะปลูกก็พอได้เก็บมาจี่จั่งซี้ล่ะพี่น้อง มาปิ้ง พ่อใหญ่ชัยลงไปนาก็เก็บมาเทื่อละสี่ห้าฝัก เราบ่ได้เฮ็ดหลาย พอได้สิได้ไปขายนะจ๊ะ ฝนก็ตกซุมื้อซุมื้อพี่น้อง เที่ยงมา เที่ยงมื้อใดก็ตกมื้อนั้น พ่อใหญ่ชัยเลาหาแนวกินข้าวแล้ว ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก แกงฮวกไว้ให้เลาพี่น้อง มีหยังก็กินอยู่บ้านเรากินง่ายง่ายนี่ล่ะ อยู่ง่ายง่าย กินอาหารที่เรา ผลิตเองสร้างเองก็ ประหยัดไปได้หลายเติบจ้ะ
มีหยังก็กินว่าแต่มีลาบงัว
<laughs> มีหยังก็กินว่าแต่มีลาบหัว <laughs>
กินง่ายกินง่ายว่าแต่มีลาบงัวกับต้มไก่
แกงฮวก <laughs> ต้มไก่ก็มักกินอยู่หักบ่เลี้ยงพี่น้อง มันมาวนผัก เหตุผลที่บ่เลี้ยงไก่ที่ยังได้ซื้อไก่บ้านเพิ่นกินอยู่ มัน มาวนสวนเราเนาะ ไก่เขี่ยข้อยก็สูนเป็นตั่วล่ะ <laughs> หอมแล้ว ไปใส่เบ็ดก็บ่ได้ไปดอกพ่อใหญ่ชัย คาแต่ขายฮวก ยามแลงมาลูกค้ามาหลายข้อยก็ขายของพี่น้องแบ่งหน้าที่กัน กำไรบาทสองบาทตื่มกันขายของก็ได้ ไคกว่าบ่ได้จ้ะ สะสมไปเล็กเล็กน้อยน้อยพี่น้อง รายได้อยู่เรือน เสาร์อาทิตย์จั่งได้ไปถ่ายคลิปมาให้พี่น้องเราเบิ่ง ทางไกลทางอื่นนะจ๊ะ เพราะว่าต้องมีลูกชายไปเป็นหมู่ ถ้าสิปิดร้านไปสองคนมันก็บ่ สิบ่มีเงินให้ลูกไปโรงเรียนพี่น้อง รายได้หลักก็คือขายของนี่ล่ะ ต้องรอเสาร์อาทิตย์จั่งให้ลูกพาไป ไปผู้เดียวก็ตื่นตื่นนะพี่น้อง ย้าน คลิปนี้ก็พาพี่น้องเรามาเบิ่งของโบราณจ้ะ ผู้ใดเคยเฮ็ด พ่อแม่พี่น้องผู้ใดเคยเฮ็ดก็คอมเมนต์ได้เด้อจ้ะเด้อว่าผลิตจากหยังเฮ็ดจากหยัง ซื้อมาในราคาสิบห้าบาทก็ถือว่าพอใช้อยู่จ้ะ นี่ล่ะ กะบองเพิ่นเอิ้นว่ากะบองเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องเราที่ติดตามรับชมจ้ะ จี่ข้าวโพดไว้ให้ยายกินกับข้าวก่อน เลาคนป่วยเลาอยากไปเรื่อยเรื่อยพี่น้อง เลามักกินกับข้าวเลาว่าแต่ว่าต้องจี่เอาเลาว่ามันจั่งหอม คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้ะ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชม สวัสดีจ้า